สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหน่วยวันลอยกระทงค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะ มีวันสำคัญ1วันนั่นก็คือวันลอยกระทงนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นมาและความสำคัญของวันลอยกระทงกันค่ะ วันลอยกระทง ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทิน จันทรคติไทย อยู่ในราวเดือนพฤศจิกายน ตามปฏิทินสุริยคติค่ะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ เป็นการสะเดาะเคราะห์ แล้วก็เป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคาค่ะ พิธีลอยกระทงนะคะ เป็นพิธีของพราหมณ์ จัดขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้า3องค์ค่ะ คือ พระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหมค่ะ ต่อมาได้นำพระพุทธศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้อง จึงให้มีการชักโคมเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ และลอยโคมเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ ได้สืบสานต่อกันมายาวนาน ตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะ เรียกประเพณีลอยกระทงว่า พิธีจองเปรียนหรือการลอยพระประทีปนั่นเองค่ะ และมีหลักฐานจากศิลาจารึกนะคะ หลักที่1นะคะ กล่าวถึงงานเผาเทียนเล่นไฟว่าเป็นงานรื่นเริงที่ใหญ่ที่สุดของกรุงสุโขทัยค่ะ นางนพมาศนะคะ หรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ค่ะ เป็นผู้ประดิษฐ์กระทงนะคะ ขึ้นครั้งแรก โดยการนำดอกบัวที่บานนะคะ มาทำกระทงค่ะ เฉพาะวันเพ็ญเดือน 12 นะคะ ใช้ใส่เทียนประทีปเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ ได้เปลี่ยนแปลงจากการทำจากดอกบัวนะคะ เป็นการใช้ต้นกล้วยแทนค่ะ ประเพณีลอยกระทงนะคะ ในแต่ละท้องถิ่นค่ะ ภาคเหนือนะคะ มักนิยมทำโคมลอย จึงเรียกว่ายี่เป็งค่ะ ภาคอีสานนะคะ เรียกว่า 12 เพ็งค่ะ หมายถึงวันเพ็ญเดือน 12 ค่ะ ภาคกลางนะคะ ในกรุงเทพมหานคร จะมีการจัดงานที่วัดภูเขาทองนะคะ ราว 7-10 วันค่ะ ก่อนงานลอยกระทง และจบลงในช่วงหลังวันลอยกระทงค่ะ ภาคใต้นะคะ มีการจัดงานลอยกระทงในแต่ละพื้นที่ค่ะ มีการประกวดแล้วก็การทำกระทงเป็นต้นค่ะ วันลอยกระทง วันเพ็ญเดือน 12 หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ค่ะ ปีนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน พศ 2564 ค่ะ วันลอยกระทงนะคะ เป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวไทยนะคะ ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เพื่อเป็นการขอขมาต่อพระแม่คงคานั่นเองค่ะ ความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญนะคะ เกิดขึ้นจากความเชื่อของคนไทยค่ะ เป็นการตามรอยพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็เป็นการบูชา แล้วก็เป็นการขอขมาพระแม่คงคาค่ะ ประวัติการลอยกระทงในเมืองไทยค่ะ การลอยกระทงในเมืองไทยนะคะ มีมาตั้งแต่ครั้งสมัยสุโขทัยเรียกว่าการลอยพระประทีปค่ะ หรือว่าการลอยโคม เป็นงานนักขัตฤกษ์รื่นเริงของประชาชนทั่วไป ต่อมานะคะ นางนพมาศสนมเอกของพระร่วงนะคะ ได้คิดประดิษฐ์ดัดแปลงเป็นรูปกระทงดอกบัวแทนการลอยโคมค่ะ และปัจจุบันนะคะ เราก็ใช้กระทงที่ทำจากต้นกล้วยแทนค่ะ การลอยกระทงในปัจจุบันนะคะ ยกเลิกการปล่อยโคมลอยนะคะ เนื่องจากเป็นอันตรายต่อยานพาหนะทางอากาศค่ะ หรือโคมลอยนะคะ อาจไปตกที่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยอาจทำให้เกิดไฟไหม้ จึงคงเหลือไว้แต่การลอยกระทงเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยไว้ค่ะ เพื่อมิให้สูญหายไปตามกาลเวลาค่ะ การลอยกระทงในช่วงโควิด-19 นะคะ เนื่องจากมีโรคระบาดคือโรคโควิด-19 เกิดขึ้นนะคะ ควรสวมหน้ากากอนามัยและเลือกสถานที่จัดงานที่มีการระบายอากาศได้ดีนะคะ ไม่แออัดจำนวนคนไม่เยอะมาก หรือว่าสามารถลอยกระทงออนไลน์ก็ได้นะคะ จากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด-19 นะคะ ซึ่งกำลังระบาดหนักอยู่ในขณะนี้ค่ะ เหตุผลในการลอยกระทงนะคะ เพื่อบูชาพระเกศแก้วจุฬามณี บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ ซึ่งเป็นที่บรรจุพระเกศาขององค์พระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ เพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยค่ะมิให้สูญหายไปตามกาลเวลา เพื่อแสดงความขอบคุณนะคะ พระแม่คงคา ซึ่งเป็นแหล่งน้ำให้มนุษย์ได้ใช้ประโยชน์ต่างๆค่ะ ภาพการลอยกระทงในสมัยสุโขทัยค่ะ จะมีการแสดงแสงสีเสียงต่างๆค่ะ จะมีการปล่อยโคมลอย การลอยกระทง แล้วก็จะมีการประกวดนางนพมาศค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาและความสำคัญของวันลอยกระทง คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะได้รับความรู้จากคุณครูไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย